ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขา มีดวงดาวดวงหนึ่งที่ส่องแสงอยู่เหนือท้องฟ้าทุกคืน แต่แล้ววันหนึ่ง ดวงดาวก็เริ่มรู้สึกว่าแสงของมันไม่เปล่งประกายเหมือนเคย มันรู้สึกหดหู่และเริ่มสูญเสียความหวังในการส่องสว่าง ภายในหมู่บ้านนั้นก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ชื่นชอบดูดาวทุกคืนก่อนนอน เด็กน้อยได้สังเกตเห็นว่าดวงดาวดวงนั้นเริ่มมอดแสงลงเรื่อยๆ และรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจวาดรูปดวงดาวนั้น และเขียนจดหมายถึงมัน เขาบอกว่าแสงของดวงดาวนั้นได้เป็นเพื่อนและให้ความหวังแก่เขาในทุกคืนที่เขารู้สึกเหงาและกลัว เด็กน้อยนำจดหมายและรูปวาดของเขาไปวางที่หน้าต่างก่อนนอน และด้วยความมหัศจรรย์ แสงสุดท้ายของดวงดาวเริ่มส่องแสงอย่างสว่างเจิดจ้าอีกครั้ง มันรู้สึกได้ถึงความรักและความหวังที่เด็กน้อยมอบให้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแบ่งปันความรักและความหวังไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ยังช่วยให้เราเองมีความสุขด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องของเราด้วยนะครับ